วันนี้น้องนิเกิลพามาไหว้รอยพระพุทธบาทลิงลิงลิง ที่วัดพระพุทธฉายใช่ไหม จังหวัดสระบุรีนะครับ นี่ลิงเยอะมากเลยนะครับที่นี่
มะพร้าว
เกิลดูเขานั่งเรียบร้อยมากเลยนะ
ดูฟันด้วยค่ะ
ใช่ไหม
ยา
เขานั่งเรียบร้อยมากเลย ใช่ไหมครับลูก
มันจะกัดปลา
อุ้ย กัดป๋าเกิลไม่ช่วยป๋าเหรอ
ไม่ช่วยอะต่อยเลย เนาะ ทิ้งเลย
นิเกิลขึ้นไหวไหมครับ นี่อยู่บนยอดเขาเลยนะครับ สามารถที่จะขับรถขึ้นมาที่ลานจอดบนเขานะครับ แล้วก็เดินต่อขึ้นมานิดนึงโอ้ยทางเดินเจาะทะลุก้อนหินไปเลยครับเด็กๆ นี่ ข้างบนก็เป็นหินทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เนี่ย น้องนิกเกิลไปนู่นแล้ว น้องนิกเกิลไม่ไหวแล้วครับ ต้องให้แม่แบกขึ้นไปแล้วครับ โอ้โห ขึ้นไม่ไหวแล้ว ขึ้นไหวไหมลูก โอ้โห อึ๊บอึ๊บโอ้โห ด้วยจิตศรัทธาครับน้องนิกเกิล ไปไปสู้สู้ พ่อถ่ายนะครับ พ่อก็เลยแบกน้องไม่ได้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห สูงเอาเรื่องเลยนะครับ เนี่ยขนาด เอารถขึ้นมาครึ่งทางแล้วนะครับ
ป้า
ครับลูก สูงไหมลูก ก็เหนื่อยไหม
น่าจะเป็นไป
ก็เหนื่อยไหมลูก
ไม่ไหว
ขึ้นไม่ไหวใช่ไหม
ใจเจ้าไม่มี
ใกล้ถึงแล้วลูก อึบอึบ ใกล้ถึงแล้วครับ
แม่ดูไม่ไหวเลย
แม่ไม่ไหวเลยใช่ไหม
เออแม่ก็จะไม่ไหวแล้วแม่เมื่อย
<laughs>
โอ้โห
โอ้ย ใกล้จะถึงแล้วครับ โอ้ย อุ้ย ขึ้นด้านบนแล้ว เหนื่อยไหมครับลูก
เหนื่อย
เหนื่อยโหน้องนิกเกิลบอกว่าเหนื่อยมากเลย ขึ้นไหวไหม
ขึ้นไหวก็ไหว
ขึ้นไหวขึ้นไหว ลองดูว่าจะได้กี่ขั้นนะครับ น้องนิกเกิล
มาขึ้นมาขึ้นมา
ไปลูกไป ฮึบ โหต้องขึ้นไปอีกสูงพอสมควรเลยครับเพื่อนๆต้องให้แม่อุ้มอีกแล้วเหรอ
ต้องให้แม่อุ้มอีก
แม่ไม่ไหวแล้วให้ป้าเถอะ
ให้ป้า
มาขึ้นมาก่อนมาเดี๋ยวพ่อแบกไปก็ได้
ไม่ไหว
โอ้เอาเรื่องอยู่ครับ
ป้าอุ้มเลยไม่ไหวแล้ว
มา เดี๋ยวให้น้องนิกเกิลขี่หลังก่อนนะครับ อุ้ยชา โอ้โห เพื่อเด็กๆใช่ไหม เพื่อเพื่อนๆน้องนิกเกิลนะครับ ต้องขึ้นไปถ่ายให้ดู โอ้ย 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 โอ้ยพ่อแบกน้องนิกเกิลด้วยครับ แล้วก็ขึ้นเขาด้วย
แต่ตอนนี้ก็ไม่ตายอ่ะ
เหรอ นี่เห็นไหมครับ ด้านล่าง สูงมากเลยนะครับ เด็กๆ
มันจะไปไม่ได้แล้ว
บ้านหลังกระติดเดียวนะครับ เด็กๆนี่
บ้านหลังจะนิดเดียว
ใช่ โอ้โหพ่อหนักมากเลย โอ้ย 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 โอ้โหย โอ้ย โอ้ย เหนื่อยไหมครับลูก เกินเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
นี่ครับ ทางที่เราปีนขึ้นมานะครับเด็กๆ สูงมากเลย เราอยู่บนยอดเลยนะครับ ยอดเขาเลย นี่ครับเด็กๆ มองเข้าไป ก็จะเห็น บรรยากาศ ของ สระบุรี นะครับ รอบๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับเด็กๆ น้องเกิ้ลจะดูเหรอครับ นี่ครับไล่จาก ซ้ายไปขวานะครับ นี่นะครับเด็กๆ บ้านหลังเล็กมากเลยนะครับ ข้างล่าง เกินมานี่ลูก หาพ่อเดี๋ยวโล่นลงไป นี่นะครับเด็กๆใช่ไหน
นู่นได้ยังไง
Siren Head Siren Head ไม่ใช่ลูกนะเสาโทรศัพท์ น่าจะเป็นสลิงขนของนะครับ เนี่ย สลิงขนของที่ เอาของลงเอาของจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ นี่ครับเด็ก อันนี้เป็นกระเช้าใส่ของนะครับ ดึงของจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน ใช้มอเตอร์ดึงขึ้นมานะครับ
ได้
ไป
ป้าเอาไหม
ฮะ
ไปไหม
มาดิ
โอ้โหต้องแต่งแค่นี้เดี๋ยวลุงไปส่งเองเดี๋ยวเย็นไปด้วยกันเนี่ยเนาะเอากลับก่อนเป็นเพื่อนกัน เป็นกันต้องแต่งถนน
ตอนนี้กำลังเข้าไปไหว้ด้านในนะครับ นี่ไหว้ข้างนอกก่อนไหม ข้างใน มีบทสวดไหม
มี
ไม้เหรอ
ข้างในก็มี
ไป
เดี๋ยวเอาอันนี้ปักก่อน
อ๋อต่างจังหวัดมาทำโรงไม้ตรงหนองแซง
ไปไปนี่ข้างในลูก ไปไป
ไม่ไม่ได้ อะไรครับ
นี่ครับรอยพระพุทธบาทจริงนะครับลูก ไหน อันนี้เป็น อะไรนะเขาเรียกอะไรเป็นภูเขาอะ จะมีรอยอยู่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับลูกทูจ้ายัง
มันคือเป็นกระจก
รอยพระพุทธบาทอย่าลูกทูจ้าดิทูจ้าดิทูจ้ายัง เก่ง
เราดูไกลก็เห็นใจมากเลยนะ
โอ้ไป
ถ้าเรา
ไปดูให้อาหารลิงไหม โอ้ ไปเดี๋ยวจับมือพ่อ จับมือพ่อ ลิงเขาเรียบร้อยเห็นไหม
วัวไหมลูก
โอ้ลูก ดูดิ กันไม่ต้องมา
ต้องห้าวได้ไหมมาอยู่กับแม่
ลูกตายแล้วอะเขายังไม่รู้ว่าลูกตายนะ โหน่าสงสาร เอาอุ้มลูกไปนู่นแล้วครับ แต่ลูกเขาเสียชีวิตแล้วนะ ลูกก็ตายแล้ว